เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย เทพไม่พึ่งพาใคร เทพควรจะเป็นอย่างนั้น
Harry Maguire.
みんなどうもありがとなてめえ。俺はまだここにいる。
กูบอกเลยถ้ากูเจอมึงที่ไหนนะกูฆ่ามึงแน่ไอ้สัส
みんなどうもありがとな。
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก เหมือนหล่อยเวน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้า ตายแล้วเหรอ เม็ดเดียวเองนะ
心里要记得，你是那那个那那那个那个那那那那个那那那个那个那那阳光彩虹小白马，滴滴答滴滴答。
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน